เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของรถหรูด้วย ที่มีในครอบครองเยอะเหลือเกินหรือว่าไปจับรถหรูนำส่งศุลกากรแล้วก็ประมูลขายทอดตลาดแล้วก็ได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรไปเนี่ยนี่ฮะนี่คือส่วนหนึ่งของรถหรูที่อดีตผู้กำกับโจ้เขาได้ครอบครองเอาไว้หรือว่านำส่งศุลกากรนะครับ ดูบางคันยังไม่ได้ขายทอดตลาดนี่ฝุ่นขึ้นแบบฝุ่นนี่ขึ้นแบบเคลอะเลย นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือถ้าย้อนหลังไปสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงหกสี่เนี่ย อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาแจ้งกับทางกรมศุลกากร นะบอกว่าเขาสามารถที่จะจัดการเรื่องของตรวจจับรถหรูผิดกฎหมายต่างๆได้เนี่ยรวมทั้งรถญี่ปุ่นอะไรด้วยกันแล้วแต่เนี่ย แล้วส่งมาให้เนี่ยสามร้อยหกสิบแปดคันขายทอดตลาดไปแล้วสามร้อยหกสิบสามคัน ตอนนี้ยังเหลืออยู่ห้าคันเก็บอยู่ที่ส่วนเก็บของกลางของกรมศุลกากรนะครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับไปติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบตรงนี้ด้วย ห้าคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะ ฝุ่นหนาเตอะเลยเนี่ยนะ มี บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม สีขาวนะมี บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามห้า ไอ สีดำ มี Porsche สีดำอีกคันหนึ่ง Porsche อีกคันหนึ่งสีเทานะครับมีเบนลี่สีเทาอีกคันหนึ่งแต่ทุกคันก็อย่างที่เห็น
ค่ะ
นี่ฮะ บางคันก็ตกรุ่นแล้วล่ะนะบางคันก็เครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดก็มี ฝุ่นเกาะหนาไปหมดคือแทบมองไม่เห็นนะว่าจริงๆแล้วตัวรถมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง เจ้าหน้าที่บอกว่ารถทุกคันไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งานนะครับเพียงแต่ว่ามันจอดเอาไว้นานมาก
อืม
นะทั้งห้าคันนี้จอดทิ้งตั้งแต่นู่นอ่ะปีหกสิบนี่หกสี่แล้วคุณเขียนมาสอน สี่ปี
ค่ะ
นี่ฮะ คือก็ต้องรอจนกว่ารถแต่ละคันเนี่ยที่ว่ามีพนักงานสอบสวนนำส่งเป็นของกลางในคดีรถผิดกฎหมายก็ต้องรอจนคดีสิ้นสุดมีคำสั่งศาลให้รถยนต์ทุกคันตกเป็นของแผ่นดิน กรมศุลกากรก็จะนำออกไปประมูลขายทอดตลาดทั้งห้าคันนี้เนี่ย เพิ่งสั่งคดีไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ยังไม่ได้มีการประมูลนะก็เลยยังไม่ได้ขายทอดตลาด โฆษกกรมศุลกากรให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขามีอำนาจในการจับกุมอยู่แล้วเพราะเขาเป็นตำรวจ จากข้อมูลย้อนหลังการจับกุมสามร้อยกว่าคัน แล้วก็ที่เหลืออีกห้าคันที่รอการขายทอดตลาดเนี่ยตอนนี้กรมศุลกากรส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ปปช.แล้ว กรมศุลกากรเนี่ยจะดูเฉพาะเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกรมศุลกากรเท่านั้นจากการตรวจสอบขณะนี้ยังไม่พบว่ามีเจ้ามีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการเอารถมาส่งกรมศุลกากรของอดีตผู้กำกับโจ้
ค่ะ
แต่หากมีข้อสงสัยหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ไม่ได้ดำเนินการโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับแต่ทำหน้าที่ในรูปของคณะกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ยยากที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรจะดำเนินการในทางใดทางหนึ่งในการที่จะเอื้อให้กับขบวนการฟอกรถถ้าเกิดว่ามีหลักฐานนะครับหรือว่าในการสอบสวนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานอื่นพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องทางกรมศุลกากรเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่นั้นหากว่าพบว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็กระทำผิดนะครับเราพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดอยู่แล้ว
คือถ้าไปดูข้อมูลในเชิงที่เจาะลึกลงไปเนี่ยนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินไปตรวจสอบมาเนี่ยพบว่าเหตุผลที่อดีตผู้กำกับโจ้สามารถไปจับกลุ่มรถผิดกฎหมายได้เยอะขนาดนี้เนี่ย สามร้อยหกสิบแปดคัน
ค่ะ
นะที่ส่งกรมศุลกากรเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของส่วนต่างค่ารถแล้วนะฮะราคาของรถเนี่ยสินบนจากการนำจับก็สูงด้วยนะครับมันจะสูงขึ้นตามราคารถที่สามารถประมูลได้ อย่างช่วงปีหกสิบสินบนของเจ้าหน้าที่ในการจับกุมมีจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถที่ประมูลได้ สายข่าวผู้ที่แจ้งเบาะแสในการนำจับ จะได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วรถคันหนึ่งที่กรมศุลกากรนำออกประมูลขายทอดตลาดเนี่ย มันจะไปเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ในการจับกุมกับสายข่าวรวมกันถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถที่ประมูลได้ สมมุติว่าหากรถยนต์คันหนึ่งประมูลได้หนึ่งล้านบาท เงินเนี่ยจะตกเป็นของแผ่นดิน สี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
แล้วตกเป็นของเจ้าหน้าที่กับสายข่าวอีกคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท รถหรูแต่ละครั้งที่ประมูลได้เนี่ยแต่ละคันเนี่ยสูงล้านกว่าบาทอยู่แล้วเพราะเป็นรถหรู
อืม
นะฮะทำให้เครือข่ายของขบวนการของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย นับว่าจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับจากสินบนนำจับรถหรูแต่ละครั้งเนี่ย อาจจะสูงถึงห้าล้านบาทในแต่ละครั้งนะครับ เราได้ข้อมูลนะครับว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตอนนั้นเนี่ย มีข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับรถหรูเลี่ยงภาษีของกรมการขนส่งทางบก นะแล้วก็มีการออกระเบียบเพิ่มเติมไม่จดทะเบียนให้กับรถห้าประเภท คือรถนำเข้าชิ้นส่วนเก่าจากต่างประเทศมาประกอบในไทยรถนำเข้าจากต่างประเทศโดยไม่ถูกกฎหมาย รถที่ ล้ำเข้ามาผ่านแดนนะนำเข้ามาเพื่อผ่านไปประเทศที่สามแต่ไม่ได้ส่งออกจริง รถที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อดัดแปลงแก้ไขส่งออกนอกราชอาณาจักรแล้วก็รถที่ถูกโจรกรรมจากต่างประเทศ แต่รถ ของกลางของอดีตผู้กำกับโจ้ที่นำมาส่งเพื่อประมูลเนี่ย ตอนนี้จากคดีที่สิ้นสุดไปแล้วในสามประเภทเนี่ยคือนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ลักลอบนำเข้าโดยผิดกฎหมายแล้วก็รับซื้อรถผิดกฎหมายจากการลักลอบนำเข้าคำถามก็คือทั้งสามประเภทนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ต้องห้ามไม่จดทะเบียนให้ของกรมการขนส่งทางบก แต่ทำไมถึงยังมีการเอามาประมูลแล้วเอาไปจดทะเบียนได้อ่าเนี่ยอันนี้เขาต้องไปดูตรงนี้ด้วยหรือเขาอาจจะมีข้อยกเว้นว่าถ้าคดีที่เป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องไปประมูลเพื่อเอารายได้เข้าแผ่นดินเนี่ยเขาอาจจะจดทะเบียนให้ตรงนั้นก็ได้
ค่ะ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อค่ะเรื่องของรถหรูเนี่ยสำคัญนะคะเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมก็ถามถึงกันมาตลอดเลย
ครับ ครับ